ขณะที่ในช่วงเช้านะคะเรียกว่าหัวหน้าพรรคชาติพัฒนากล้าเนี่ยนะคะก็เดินทางไปปฏิบัติภารกิจอีกหนึ่งภารกิจที่ท่านตั้งใจนะคะจะมาร่วมกิจกรรมกับพี่น้องประชาชนคนสงขลาก็คือการว่ายน้ำข้ามทะเลสาบซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมนะคะที่จัดขึ้นของ Singora Lake Swim สองพันยี่สิบสาม นะคะโดยปรากฏว่าการแข่งขันนะคะของคุณกรณ์เนี่ยก็เข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่ สิบเอ็ด ค่ะ โดยช่วงเช้านะคะของเมื่อวานนี้ที่บริเวณท่าเทียบเรือหับโฮหินนะคะหรือว่าโรงสีแดงย่านเมืองเก่าสงขลาก็ได้มีการจัดกิจกรรม สำหรับ Singora Lake Swim สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเป็นการว่ายน้ำข้ามทะเลสาบสงขลาค่ะพิธีเปิดก็มีคุณพิพัฒน์รัชกิจประการนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเดินทางไปเป็นประธานในพิธีเปิดท่ามกลางผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งคนไทยชาวต่างชาตินับร้อยคน นอกจากนี้นะคะในเวทีนี้บอกก็มีคุณกรณ์ จาติกวณิชหัวหน้าพรรคชาติพัฒนากล้าและก็นางสาววิเวียนจุลมนที่ปรึกษาทีมนโยบายของพรรคเดินทางไปร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย สำหรับ Singora Lake Swim สองพันยี่สิบสาม เป็นการว่ายน้ำข้ามทะเลสาบสงขลาซึ่งเป็นทะเลสาบแห่งเดียวของไทยใช้เส้นทางจากโรงสีแดงฮับโฮหินไปยังพื้นที่ฝั่งหัวเขาอำเภอสิงหานครจังหวัดสงขลาค่ะระยะทางประมาณสองกิโลเมตรซึ่งการแข่งขันนะคะในปีนี้เนี่ยก็ยังคงมีทีมรักษาความปลอดภัยตลอดจนการวางแผนกู้ภัยทางน้ำที่ได้มีการเตรียมความพร้อมมาเป็นอย่างดี ซึ่งในปีนี้นะคะมีนักว่ายน้ำค่ะสมัครทั้งคนไทยและก็ชาวต่างชาติเข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้น สองร้อยสิบ คน โดยในส่วนของคุณกรณ์ จาติกวณิชนะคะสามารถว่ายน้ำทำลายสถิติเดิมของตัวเองจากเดิมที่ใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงค่ะปีนี้คุณกรณ์นะคะสามารถว่ายน้ำเข้าถึงเส้นชัยในเวลาเพียงแค่ห้าสิบสี่นาทีเท่านั้น นอกจากนี้นะคะในเวทีวันนั้นก็มีทางด้านคุณจุรีนุ่มแก้วว่าที่ผู้สมัครสสสงขลาเขตสองพรรคชาติพัฒนากล้านะคะก็ไปเป็นเชียร์ลีดเดอร์นะคะเชียร์หัวหน้าพรรคของตัวเองพร้อมด้วยว่าที่ผู้สมัครอีกสามคนก็คือคุณกันนวกันว่าที่ผู้สมัครสสสงขลาเขตหนึ่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรประสิทธิ์รัตนพันธ์ว่าที่ผู้สมัครสสสงขลาเขตสามและก็ทนายอาร์มพงศธรสุวรรณรักษาว่าที่ผู้สมัครสสสงขลาเขตเก้าที่ไปให้กำลังใจนะคะอยู่ขอบเรียกว่าขอบทะเลสาบเลยก็ว่าได้ คุณกรณ์บอกค่ะว่าตัวเองได้ไปร่วมนะคะในกิจกรรมว่ายน้ำข้ามทะเลสาบสงขลาเป็นปีที่สองแล้วค่ะเป้าหมายเลยท่านบอกว่าอยากจะช่วยโปรโมทส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนตลอดจนนะคะเรื่องของวิถีชีวิตนะคะที่มีอยู่ซึ่งท่านบอกว่าจังหวัดสงขลาถือว่าเป็นเมืองที่มีเสน่ห์มีอัตลักษณ์นะคะแล้วก็มีประวัติศาสตร์เรื่องราวยาวนานเกือบสองร้อยปีและท่านบอกว่ากิจกรรมนี้ยังสามารถจะผลักดันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดสงขลาได้อย่างแท้จริงอีกทั้งยังเป็นการรณรงค์นะคะเรื่องของการ ลดเลิกทิ้งขยะลงในทะเล และก็การอนุรักษ์สิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลเพื่อรักษาระบบนิเวศค่ะ ที่สำคัญนะท่านบอกว่าปีนี้เนี่ยพิเศษกว่าทุกปีเนื่องจากว่า ผู้จัดได้มีการระดมทุนจัดซื้อเครื่องมือแพทย์นะคะให้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหัวเขาอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาอีกด้วยนี่เป็นกิจกรรมนะคะที่จัดขึ้นเมื่อเช้าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเรียกว่างานปีนี้เนี่ยนะคะก็มีนักว่ายน้ำสมัครเข้าร่วมแข่งขันกว่า สองร้อย คนอย่างที่บอกแล้วถือว่ากิจกรรมนะคะผ่านพ้นไปได้ดี และก็มีกระแสตอบรับที่ดีเกินคาดค่ะ